สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องบารมีพระเครื่องนะคะ พี่ๆขาเป็น อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้าน ราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ เปิดอยู่ที่รายการละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยนะคะ เบอร์โทรเป็น ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า ไอ ดี ไลน์ นะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์นะคะ เป็น ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะจะเป็นพระปิดตาพังพการนะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะ พี่ๆเป็นพศสองห้า หนึ่งแปดนะคะ พี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สองรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามจะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เป็นพิมพ์หน้ากากทองนะคะ พี่เป็นพศสองสี่ แปดสี่นะคะ พี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกหนาๆแบบนี้ไปให้รายการนี้เป็นรายการที่สามรายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะ เป็นพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ห้าจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ พี่ๆสนใจถูกใจกันยังไงก็ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้ารายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่หกนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ พี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ สวยงามรายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญเปียกทองลงยาของหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นร้อยปี เป็นพศสองห้าหกศูนย์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ หกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงสวยงามแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ จะเป็น พระ นางพญาเนื้อดินนะคะพี่ๆนี่สวยๆเงาๆกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆเลี่ยมข้างเหรียญไปให้อย่างสวยงาม เป็นพศสองสี่แปดสามนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่เก้ารายการต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสองจะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆน้องเปิดอยู่ที่รายการละสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยกันเลยนะคะน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของน้องกันนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสามจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะพี่ๆขา ขออภัยนะคะจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะพี่ๆเหลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามกันเลยทีเดียวพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆค่ะเหลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกจะเป็นพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆเป็นพศสองสี่หนึ่งสองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นพระขุนแผนพายกุมารด้านหลังก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆของหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะรายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ จะเป็นเหรียญ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะจะเป็นพระบูชานะคะพี่ๆขาเป็นพระบูชาขนาด ไม่ ไม่ใหญ่มากนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็น เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญทองแดงนะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะสนใจถูกใจกันยังไงสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อ พวงวัดหนองกระโดนนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ยังสวยงามจะเป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขาไฟอาจจะสะท้อนนิดนึงเนาะด้านหลังก็จะเป็นราชการนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าจะเป็นพระหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะพี่ๆจะเป็นพระเนื้อผงสวยงามแบบนี้นะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปน้องต้องกราบขออภัยกันด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้ารายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะเป็นพศสองสี่หกหกนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆน้องเปิดอยู่ที่รายการละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดจะเป็นพระซุ้มกอเป็นพระเนื้อดินสวยๆแบบนี้นะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขานี่เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้ารายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบนะคะจะเป็นพระสมเด็จปกโพเก้าใบนะคะพี่ๆขาเป็นพศสองห้าหนึ่งสามนะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังหนายังสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบน้องขออนุญาตไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะเป็นพระเนื้อผงนะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สามสิบสามจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเป็นรุ่นจัมโบ้นะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงแบบสวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสามรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่จะเป็นพระปิดตาพิมพ์กนกข้างนะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะก็จะได้ไปทั้งหมดสี่องค์นะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังสวยงามองค์ด้านล่างข้างหลังก็จะฝังตะกรุดไปให้หนึ่งดอกนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิ ห้า รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะจะเป็นพระพิฆเนศของหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูถ้าสนใจถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาติดต่อได้นะคะสนใจถูกใจติดต่อกันเข้ามาช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องนิดนึงนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปด จะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้านะคะพี่ๆจะเป็นพระเนื้อดินสวยๆแบบนี้นะคะอาจจะเก่านิดนึงแต่ยังคงความเงาความสวยอยู่นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามนะคะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะจะเป็นลูกอมของหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบนะพี่น้องไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะคะถ้าสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาก็ช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องกันได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้ารายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบนะคะจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามเลยน้องเปิดอยู่ที่รายการละสองร้อยห้าสิบรวมส่งเท่านั้นนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะรายการต่อไป เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะพี่ๆขา ใต้ฐานเขาก็จะประมาณนี้นะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปน้องต้องกราบขออภัย พี พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสองจะเป็นเบี้ยแก้นะพี่ๆขาเลี่ยมข้างไปให้แบบนี้นะคะสวยงามกันเลยทีเดียวรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสองรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสามจะเป็นพระเชียงแสนนะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามนะคะน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่อง ของช่องบารมีพระเครื่องกันด้วยนะคะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบห้าจะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ๆเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเป็นปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบหกจะเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะคะพี่ๆขายังสวยงามกันเลยทีเดียวนะสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะน้องจะส่งให้ทุกวันนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่ สี่สิบหก รายการต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ น่าจะเป็นพระเจ้าสิบพระองค์นะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินสวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด รายการต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ จะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำไปให้อย่างสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด รายการต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้เป็นพระเนื้อผงนะคะ ใต้ฐานเขาก็น่าจะฝังตะกรุดไปให้ด้วยนะพี่ๆนี่เลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบ จะเป็นพระชินราชใบเสมานะคะ พี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไป น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ จะเป็นพระปางอุ้มบาทนะคะ พี่ๆเป็นพระเนื้อดินแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบเอ็ด รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระเนื้อผงนะคะ พี่ๆขานี่เลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบสาม จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่อะไรน้องไม่ค่อยแน่ใจนะคะ พี่ๆคะถ้าสนใจถูกใจกันยังไงพี่ๆก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ เอาเป็นว่ารายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบสาม รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ พี่ๆคะ เป็นพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบสี่ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินสวยๆเงาๆแบบนี้นะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดู รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบห้า รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบหก จะเป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะคะ นี่น้องเปิดอยู่ที่รายการละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบหก รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นพระรอดนะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะคะ สวยงามนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบเจ็ด รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบแปด นะคะ จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ พี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดู สนใจถูกใจกันยังไง แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบแปด รายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบเก้า นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆเลี่ยมกรอบข้างไปให้แบบนี้นะคะ สวยงามนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบเก้า รายการต่อไปเป็นรายการที่ หกสิบ นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เป็นงานเลี่ยมข้างเหรียญไปให้สวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆ นี่นะคะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องบารมีพระเครื่องนะคะ น้องขออนุญาตปิดรายการที่ หกสิบ เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ พี่ๆคะช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลย เบอร์โทรเป็น ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า ไอ ดี ไลน์ นะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้ตลอดเลย ไอ ดี ไลน์ เป็น ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า นะคะ วันนี้นะคะ พี่ๆค่ะน้องมีพระเครื่องพระบ้าน ราคาแบ่งปันราคาเบาๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ เปิดอยู่ที่รายการละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆค่ะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ